สำหรับ Mighty X คันนี้นะครับก็จะ พยายามนะครับทำให้เสร็จนะครับภายในอาทิตย์หน้า นะครับ เพื่อจะได้ส่งมาให้ช่างสีนะครับ ไล่ปั่นสนิมนะครับ แล้วก็โป๊ขึ้นรูปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ตัดบังโคลนทิ้งอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีแต่คลิปป่าผุก่อนนะครับ ดูคลิปป่าผุไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่างศักดิ์จะลงเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงไหนมีงานป่าผุก็ลงป่าผุมีงานประกอบก็ลงประกอบนะครับ ก็ตัดมันออกแล้วนี่ แล้วก็ปั่นทำความสะอาดไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปั่นทำความสะอาดนะครับ เวลาเราเอาบังโคลนนะครับมาประกบกันนะครับ มันจะเวลาเราเชื่อมนะครับ มันจะเชื่อมยากนะครับสำหรับการเชื่อม ซี ยู ทู พื้นผิวต้องสะอาดนี่บังโคลนตัวเก่านะครับ สาเหตุที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ทุบแล้วนะครับนี่ทุบแล้วแต่งแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่สวยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่สวยก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับในไหนงานที่เราทำนะครับ มันก็จะต้อง เป็นงานอ่า renovate restore อยู่แล้วนะครับเอาใส่หมวกกันน็อกไม่ถนัดนะครับถอดมันออกเลยนะครับ ใครที่เจียเหล็กเจียอะไรก็ป้องกันด้วยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อก อ่าที่ผมเอามาใช้นะครับ หน้ามันหน้ามันมืดนะครับหน้ามันมืดมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวต้องหาหมวกกันน็อกตัวหน้าใสๆนะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ตัวเศษนะครับ เศษหินเจียเข้าตานะครับ แล้วก็ป้องกันอันตรายนะครับ จากใบตัดด้วยนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ใครที่ใช้ใบตัดบางๆนะครับ ก็ ระมัดระวังนะครับ แล้วก็อย่าเร่งรีบมากนะครับ เดี๋ยวใบตัดมันมันแตกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยก็จะต้องจับหินเจียแน่นๆ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวยกมาทาบให้ดูนะครับ ก็จะ แบ่งครึ่งเลยนะครับ ด้านบนก็วัดสัดส่วนอะไรให้เข้ากันให้มันเกยกันนะครับ ให้มันเกยกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นงานตัดต่อนะครับ ถ้าวัดให้มันเกยกันนะครับ ตัวชิ้นงานนะครับ มันก็จะเข้ากันพอดีนะครับ พอมันเข้าเข้ากันพอดีปุ๊บฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมจะไม่ผ่ากลางนะครับ ผมจะผ่าขอบๆนะครับ เพราะว่า ฝั่งโน้นผ่ากลางทีนี้ร่องมันใหญ่นะครับพอผ่ากลางแล้วร่องมันใหญ่ นะครับ มันก็เลยทำให้เชื่อมยากนะครับ ฝั่งนี้ก็ ผ่าริมๆขอบๆตัวบังโคลนสีดำเอานะครับ ก็จับยึดน็อตเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ เช็คร่องเช็คอะไรนะครับ ให้เรียบร้อยลองร่องฝากระโปรงร่องบังโคลนระหว่างประตูนะครับลองไฟด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันพลาดนะครับ ถ้ามันพลาดแล้วเราตัดแล้วนะครับพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ มันจะเอาคืนยากนะครับนี่ผมก็จะเฉือนนะครับ ขอบตัวบังโคลนตัวสีดำนะครับ ไล่เฉือนขอบขอบด้านข้างไปก่อนนะครับ ใช้นะครับใบหินเจียใบบางที่สุดนะครับ ยี่ห้ออ่าซูนะครับ สีดำนะครับใช้ดีนะครับ ใช้ดีตัดเหล็กหนาเหล็กบางได้หมดนะครับ ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ราคาก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าใช้ดีนะครับอ่ะตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เชื่อมกันเลยนะครับ การเชื่อมก็ ใช้ ซี ยู ทู นะครับ ก็เชื่อมทิ้งนะครับ ช่วง เป็นระยะระยะนะครับ ใครที่ถนัดแบบไหนก็เอาเลยนะครับ การเชื่อม ซี ยู ทู ก็อย่าลืมนะครับ พื้นผิวต้องสะอาดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สะอาดนะครับ ตัว กาวตัวสายไฟสายกาวสายดินนี่แหละ นะครับ มันก็จะไม่ อ่า